ปวดหัวเข่าเข่าหลุดดึงลูกค้าแล้วเข่าฉันหลุดมันเสียวในเข่า นอนปวดกลางคืนมันก็นอนปวดมันปวดเสียวนอนไม่มีความสุขเลยเดินไปเดินมามันก็เดินไม่ไหวแล้วปวดทนไม่ไหวเวลาปวดขึ้นมาก็ทานยาพาราทรมานมากเลยค่ะ แล้วพอดีลูกค้ามานวดเขามานวดและเขาแนะนำว่ากินดีบูนแล้วดีขึ้นฉันก็เลยขอเบอร์จากเขาก็สั่งมาหนึ่งกล่องลองทานดู กินได้ห้าวันก็ดีขึ้นเดินคล่องขึ้นไม่เสียวในเข่าทานได้หนึ่งกล่องห้าวันก็ดีขึ้นดีบูนดีจริงๆค่ะ ถามว่าแพงไหม มันก็แพงแต่ว่ามันคุ้มค่าไงกินแล้วมันหายปวดหายเสียวเดินสะดวกแพงก็เหมือนไม่แพงค่ะคุ้มค่าของเงินเพราะกินแล้วมันหายลองทานดูนะคะ คุ้มค่ะ ทานแล้วหายค่ะ คุ้ม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกวินาถชมพูอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ห้าตำบลสารคุอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีอาชีพนวดแก้อาการนวดแผนไทยอายุเจ็ดสิบปีค่ะปวดหัวเข่าเข่าหลุดดึงลูกค้าแล้วเข่าฉันหลุดมันเสียวในเข่า นอนปวดกลางคืนมันก็นอนปวดมันปวดเสียวนอนไม่มีความสุขเลยเดินไปเดินมามันก็เดินไม่ไหวแล้วปวดทนไม่ไหวเวลาปวดขึ้นมาก็ทานยาพาราทรมานมากเลยค่ะ เวลามันปวดเสียวกินแต่ยาแล้วพอดีลูกค้ามานวดเขามานวดและเขาแนะนำว่ากินดีบูนแล้วดีขึ้นฉันก็เลยขอเบอร์จากเขาก็สั่งมาหนึ่งกล่องลองทานดู กินได้ห้าวันก็ดีขึ้นเดินคล่องขึ้นไม่เสียวในเข่าทานได้หนึ่งกล่องห้าวันก็ดีขึ้นดีบูนดีจริงๆค่ะดีบูนเขาดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราจ่ายเงินไปแพงก็เหมือนไม่แพงคุ้มค่ะ ทานแล้วหายค่ะ ถ้าใครเป็นเหมือนดิฉันก็ให้ลองทานดีบูนดู แล้วจะได้หายปวดหายเสียวเข่านิ้วล็อกและ กระดูกทับเส้นลองทานดูนะคะ ดีบูนดีจริงๆทานแล้วหายคุ้มค่าคุ้มราคาเยี่ยมค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลศาลาครุอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมป้าหมวยซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจน ป้าหมวยเนี่ยดึงเส้นรักษาอาการให้ลูกค้าจนเข่าหลุด แล้วพอป้าหมวยมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนภายในหนึ่งกล่องหนึ่งซองแรกก็ทำให้อาการดีขึ้นป้าหมวยก็เลยสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนมาทานอย่างต่อเนื่องตอนนี้ผมมานั่งอยู่กับป้าหมวยแล้วนะครับ สวัสดีครับป้าหมวย
สวัสดีค่ะ
ป้าหมวยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบค่ะ
อายุเจ็ดสิบปีนะครับป้าหมวยมีอาชีพอะไรครับ
ดั้งเดิมก็ทำนาอยู่ก็กลับกลายมาเป็นหมอนวด
ตอนนี้คือ
นวดรักษา
นวด นวดรักษา
อ่า
นวดแผนไทยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่นวดมาสามสิบปีแล้ว
อืม
สามสิบปีนี้
อืม
แล้วก็นวดมา
ครับ
ค่ะ
อ่าเป็นหมอนวดแผนไทยนะครับ แล้วก่อนที่ป้าหมวยจะทานดีบูนเนี่ยมีอาการเป็นยังไงครับ
ปวดสองข้างเลย
ปวดเข่าสองข้างเลย
เพราะมันหลุดสองข้าง
อ่า อ่าครับ
ก็เดินไม่ไหวเสียวหัวเข่าสองข้างปวดขึ้นมาก็กินพาราอย่างเดียวเดินไม่ได้อะเดินแล้วมันเสียวหมดในเข่า
อ๋อครับ
เสียวทั้งสองข้าง
เสียวเข่าทั้งสองข้างเลย
ใช่ค่ะ ไปดึงลูกค้าแล้วเข่าหลุด
ทำไมถึงปวดเข่าครับ อ๋อเกิดจากการนวด
ได้ดึงลูกค้าเพื่อให้เขาหายปวดหลัง
ดึงลูกค้า อ่าลูกค้าปวดหลังมาอันนี้คือ
ใช่ค่ะ ดึงเพื่อให้เส้นมันคลาย
อ๋อดึงให้เส้นเขาคลาย
ใช่ค่ะ
แต่ตัวเองเข่าหลุด
หลุดเลย
อ๋อเข่าหลุดนะครับ
หลุดทั้งสองข้างแล้วใครเขาก็แทกเข้า
อ่าเข่าหลุดทั้งสองข้าง
แล้วก็ประสานเอา
อ๋อ หลังจากที่เข่าหลุดอาการเป็นยังไงครับ
ก็เดินไม่ไหวเลยเสียวหมดทั้งเข่า
อืมเดินไม่ไหวเลยตอนนั้น
ไม่ไหว
อืม
กระแทกเข้าที่แล้วก็ประสานแล้วก็เดินแต่มันก็เดินไม่ไหวมันเสียวแล้วมันขามันหลุดออกจากกันแล้ว
คือ คือเอาเขาเรียกว่า
สารเข้าเอง
กระแทกเข้าเอง
เข้าเอง
เพราะเพราะเป็นอ่าเป็นหมอนวดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อกระแทกเข้าเอง
ค่ะ
นะครับ
เพราะเรานวดรักษาไงไม่ใช่นวดแบบมั่วๆไง
ครับ แล้วทีนี้มันก็มีอาการปวดอยู่
ปวดอยู่แล้วเพราะมันหลุดเอ็นมันฉีก
อ่า ครับเอ็นฉีกด้วย
ใช่ไปหาหมอจะผ่าตัดหมอบอกผ่าไม่ได้เพราะเอ็นมันฉีก
อ๋อคือไปหาหมอแล้วด้วยใช่ไหม
เดินไม่ได้ไปหาหมอเอ็กซเรย์ดู
อ่า
เอ็นมันฉีก
เอ็นมันฉีก
แหกอย่างนี้
ครับ
มันออกจากกันอย่างนี้นี่
ครับ
อันนี้มันอยู่นี่อันนี้ไปทางนี้ไปคนละทาง
ครับ แล้วหมอบอกว่ายังไงตอนนั้นคือผ่าไม่ได้หรือว่าไง
ผ่าไม่ได้
อ๋อคือ
เพราะต่อเอ็นมันเยอะ
คือ เอาหัวเข่าเข้าเองแล้ว ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนเนี้ยมีอาการมีอาการปวดอยู่
มันปวดตลอดไง
อ่า
เพราะเข่าเรามันสึกหมด นวดมาสามสิบปีมันสึกหมดเฮี้ยนหมด
อ่า
กระดูกมันเฮี้ยน แล้วมันก็ไม่อยู่
อืมครับ
มันสึกหมดเลยเนี่ย
ครับ แล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ยังไง
ก็คนมานวดแล้วเขาคุยให้ฟัง
ออกมีคนมานวดแล้วก็
เขาคุยให้ฟัง
คุยให้คุยให้ป้าหมวยฟัง
จ้ะ
นะครับ
ก็ให้เบอร์ให้อะไรก็สั่งมั่ง
อ่า อ๋อให้ให้เบอร์โทรแล้วป้าหมวยก็โทรมาสั่งแล้วหลังจากทานดีบูนแล้วครับป้าหมวยอาการเป็นยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ค่ะ ทานแล้วดีขึ้นค่ะ
อ่า
ก็เดินคล่องขึ้น
อ่าตอนแรกสั่งกี่กล่องครับป้าหมวย
กล่องเดียว
สั่งกล่องเดียวคือยังไม่มั่นใจว่า
ใช่
จะจะหายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ทดลองสั่งมาดูหนึ่งกล่อง
ค่ะ ค่ะ
พอทานแล้วก็
ดีขึ้น
อาการดีขึ้นนะครับ
ก็สั่งใหม่
สั่งใหม่นะครับอ่าอันนี้คือ
แต่สั่งใหม่นี่ยังไม่ได้ทาน
ครับอันตอนแรกเนี่ยยังไม่มั่นใจนะครับว่าเอ๊ะทานแล้วจะหายจริงไหมก็ ทดลองสั่งมาทานก่อนหนึ่งกล่องป้าหมวยทานครบห้าซองเลยไหมหรือว่า
ครบเลยค่ะ
ครบห้าซองแล้วถึงสั่งต่อใช่ไหม
ค่ะ
อ่าทานไปครบห้าซองแล้วนะครับมีอาการดีขึ้นก็เลยสั่งต่อ
ค่ะ
ครับป้าหมวยครับ ป้าหมวยคิดว่าดีบูนเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปไหมครับ
คุ้มค่ะเกินคุ้ม
อ่ะ เกินคุ้มเลยนะครับ
อืมทานไปกล่องเดียวก็เห็นผลแล้วค่ะ
ป้าหมวยครับถ้าป้าหมวยเห็นคนที่มีอาการเหมือนป้าหมวยเนี่ย ป้าหมวยจะแนะนำเขายังไงครับ
ก็ลองเชิญชวนทานดีบูนดูค่ะ
ครับ
เพราะฉันกล่องเดียวฉันเห็นผล
อ่าป้าหมวยทานแล้วเห็นผลภายใน
นะคะ
กล่องเดียวนะครับ
ห้าซอง
กล่องเดียวห้าซองห้าวัน
ห้าวัน
เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณป้าหมวยมากครับที่มาให้ความรู้เป็นวิทยาทานเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนที่มีปัญหาสุขภาพในเรื่องไขข้อเสื่อมปวดเข่ากระดูกทับเส้นขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือป้าหมวยเป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าทานยาไม่หายปวดฉีดยาไม่หายปวด ก็ขอให้ดีบูนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งจะช่วยให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีสุขภาพที่ดีต่อไปส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหามีอาการปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกกระดูกทับเส้นไขข้อเสื่อมเหมือนป้าหมวยก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้จากเบอร์โทรที่โชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ผมกับป้าหมวยและทีมงานถ่ายทำก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ